นะคะ นู่นโอ้โหเลย น่าจะสี่เมตรห้าเมตร น่าจะสามสี่เมตร เดี๋ยวเราต้องรัดกิ่งออกแล้วก็ส่งมอบไปนะคะ
ครับจาก Sakda Shop ครับวันนี้มาที่บ้านจอดเจตสกี เพื่อมาทำการตัด กิ่งมะขามหวานพันธุ์สีชมพู ให้กับลูกค้า นี่เลยครับต้นแม่พันธุ์ อยู่นี่เลย เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปตัดกันสดๆบนต้นมะขามหวานนี่เลย นี่ชิบ นี่ อันนี้ ครับตรงนี้เลยตรงนี้เลย นี่เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไป ตัดกันข้างบนเลย เอาให้เห็นเห็นกันสดๆเลยครับของแท้แน่นอน ขึ้นมาอยู่บนต้นมะขามหวาน พันธุ์สีชมพูแล้วนะครับดู กิ่งที่ตอนไว้นี่ ฟืด เยอะแยะมากมาย อยู่ว่างๆก็ตอนไปตอนไป นี่เลยครับ ที่สำคัญกิ่งเหล่านี้กำลัง ออกดอกออกช่อนี่ไง นี่เลยครับเห็นไหมครับ นี่กิ่งนี้ กำลังออกดอกออกช่อเลย ทั้งหมดกำลังอยู่ระหว่างการออกดอก ออกช่อไปลง ดินแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับ ได้ ผลผลิตแน่นอน โอเคเดี๋ยวขอลงมือ ตัดให้กับลูกค้าก่อนนะครับ หวานก็ ลงมาจากต้นเรียบร้อยแล้วครับนี่เลย ที่ข้างล่างจะมีสามกิ่ง
นี่นะคะ มีลูกค้านะคะ เป็นเพื่อนนะคะมามารับต้นมะขามแล้ว นี่ดูความสูงของต้นมะขามนะคะ นู่นโอ้โหเลย น่าจะสี่เมตรห้าเมตร ห้าเมตรได้ ถูกใจลูกค้าไหมคะเนี่ย
ถูกใจมาก
ถูกใจมากโอเค เดี๋ยวรอกิ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นรถท้ายกระบะ
กะว่าปีหน้าจะกินลูกเลย
ท้ายรถกระบะโอเคนน่าจะไม่ถึงปีหน้าหรอกเพราะดอกออกเต็มแล้ว นี่ดู ดูนี้ดอกออกเต็มเลย
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกดอกหมดแล้ว
นี่นี่
โอเคเลย
อ่า
โอเค
อ่ะกิ่งสวยกิ่งสวย
ปีหน้า ได้
โอเคโอเคโอเค
โอเคอ่ะไป
จ้าโอเค ขอบคุณค่ะไปแล้ว นะคะส่งมอบถึงมือลูกค้าเรียบร้อย โอเค ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ขึ้นรถขึ้นรถ
นี่ตัดจริงๆอ่ะ
ตัดมาสาม เดี๋ยวลูกค้ามาอีกคนนึงอะ ให้เราให้เลือกก่อนไง
แล้วเราไปยังไงมันรถมันสั้น
เดี๋ยวต้องยื่นไปหน่อยแล้วก็หาอะไรห้อยเนี่ย อ่า อ่านี่นะคะ ส่งมอบกันถึงรถ โอเค โอเคโอ้สุดยอดมาก ลูกค้ามารับแล้วเห็นไหมถึงที่ เดี๋ยวเตรียมขึ้นรถเดี๋ยวรอกิ่งหน่อยเดี๋ยวรอเชือกมาผูกก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งโอเค นี่นะคะลูกค้ามารับต้น มะขามหวานนะคะ น่าจะสามสี่เมตร เดี๋ยวเราต้องรัดกิ่งออกแล้วก็ส่งมอบไปนะคะ โอเค
ตัวอีกหนึ่งที่ละ
โอเค จะได้มีมะขามหวานกินกันทั่วๆไป อ่า ได้เลย ตอนนี้นะคะกำลัง เลาะกิ่งให้สั้นนะคะ จะได้ส่งมอบให้กับลูกค้า ดูนะคะ ยาวมากเลย เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาใหม่ เห็นไหมคะ ขยายพันธุ์ให้เยอะๆเลย จะได้มีกินกันเยอะๆไป เราขยายพันธุ์ ข้างบนยังเหลืออีก สิบกิ่งรอบเนี้ย
ได้สิบกิ่ง
รอบเนี้ยสิบกิ่ง อันนี้จะลงมาให้เลือก นี่นะคะ แล้วไว้เรามาติดตามกันว่าของลูกค้าจะเป็นไงบ้างนะคะ สู้ๆนะคะ <laughs> นะคะ เราก็จะ นำกิ่งตอนของมะขามนะคะ ส่งมอบถึงรถกระบะลูกค้า นี่นะคะ ตามไปตามไป เพื่อที่ว่า จะได้ นำไปขยายพันธุ์ต่อๆกันไป นี่นะคะ อืม เรียบร้อย โอเค ได้ได้ผลยังไงเราแจ้งเลยนะ <laughs> โอเค
อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ Sakda Shop ด้วยครับ ขอบคุณครับ